ครับให้เราเข้าไปโหลดโปรแกรมในเว็บของ ซอฟต์แวร์ไทยแวร์นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็กดดาวน์โหลดก็จะขึ้นมาให้ เราโหลดนะครับ ซึ่งลิงก์นี้ก็จะแนบไว้ในวิดีโอนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยครับ ก็กด next ไปเรื่อยๆครับ กดไปเรื่อยๆ แล้วก็รอ สักครู่ให้โปรแกรมทำการติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็กด finish เรียบร้อยครับ สิ่งที่เราจะเตรียม ต่อไปก็คือไฟล์ภาพหรือว่าไฟล์ที่เป็นข้อความนะครับ ที่เราสแกนเข้ามายังเครื่องครับ ซึ่งในการสแกนนั้น หนึ่งตัวอย่างผมใช้ เครื่องปริ้นยี่ห้อของ Canon นะครับ สแกนเข้ามา ซึ่งในกล่องตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ตรงนี้นะครับมาที่ภาพถ่ายเอกสารนะครับอันนี้เราก็เลือกนะครับให้เราเลือกเป็นการสแกนข้อความนะครับ OCR ตรงนี้นะครับ แล้วก็ความละเอียดก็ตาม นี้เลยนะครับ จากนั้นก็ กดสแกนเสร็จ ให้เราบันทึกก็จะได้เป็นไฟล์ภาพแบบนี้นะครับ เป็นไฟล์ภาพแบบนี้มานะครับ จากนั้น เมื่อเราได้ไฟล์ภาพตัวนี้มาเราก็ ทำการเข้าโปรแกรมที่เราติดตั้งไปเมื่อกี้เลยนะครับ ครับเมื่อโปรแกรมเปิดขึ้นมาแล้ว เมื่อเราเข้ามาใช้งานครั้งแรก โปรแกรมก็อาจจะยังไม่เป็นภาษาไทยนะครับ ให้เรามาคลิกตรงนี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยครับตรงลูกศรคลิกออกมา เข้ามาตั้งค่าภาษาให้เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ จากนั้น ครับมาถึงขั้นตอนแรกที่ทำแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือการนำไฟล์ภาพที่เราสแกนไว้เข้ามานะครับ กดเลือกนำไฟล์เข้านะครับ ก็กดภาพที่เราสแกนไว้นะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นก็กดตรงที่ รอการประมวลผลนะครับ ซึ่งชนิดเอกสาร ตรงนี้นะครับ เราก็สร้างใหม่เลยนะครับ ตอนนี้ยังเข้ามาตอนแรกก็ยังไม่มีสร้างจะเป็นชื่ออะไรก็ได้ครับง่ายๆตัวเดียวก็ได้ตัวทีก็ได้ชนิดเอกสารเราเป็นอะไรก็ได้ครับก็เป็น ตัว i ตัวเดียวก็ได้จากนั้นก็กดบันทึกครับ ก็จะเห็นตรงนี้โผล่มาครับ ตัว i นะครับ จากนั้นก็ปิด แล้วเราก็เลือกนะครับ เลือกที่เราสร้างไว้ก็คือ ชนิดเอกสาร i นะครับ ส่วน โปรไฟล์ตรงนี้ยังไม่มีครับ เราก็กดสร้างโปรไฟล์ใหม่ก็กดตรงนี้ ชื่อโปรไฟล์จะเอาเป็นอะไรก็ได้ครับเป็นตัวเดียวข้อความตรวจจับใส่เป็นอะไรก็ได้ชื่อเริ่มต้นเป็นอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งจากนั้นเราก็มา ให้เรามาเลือกโฟลเดอร์ครับซึ่งตรงนี้คือผมสร้างไว้ก่อนนะครับ ซึ่ง ใช้งานครั้งแรกก็จะไม่มีให้เราคลิกขวาครับแล้วก็สร้างโฟลเดอร์ ใส่ชื่ออะไรก็ได้ครับใส่เข้าไปเลย ก็ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกตรงโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมาครับ เลือกนะครับแล้วก็ กดเครื่องหมายถูกแล้วก็ กดเครื่องหมายถูกตรงนี้เลย นะครับก็จะได้แบบนี้ ไฟล์เอกสารเราก็จะเป็นชื่อตัว e ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้น ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับตรง ดัชนีนะครับ คลิกตรงนี้แล้วเราก็เพิ่มดัชนีนะครับ ชื่อดัชนีจะเอาเป็นอะไรก็ได้ ตรงนี้ก็เลือกเป็นประเภทสตริงนะครับข้อมูลตั้งต้นใส่ชื่อเป็นอะไรก็ได้ ส่วนจำนวนหลักสูงสุดตรงนี้ให้เราใส่เป็น number นะครับก็คือ เป็นตัวเลข ใส่ประมาณ100ก็ได้ส่วนจำนวนบรรทัดก็คือจำนวนบรรทัดที่จะแสดงผล ในส่วนที่เราอ่านข้อความจากตรงนี้มานะครับ เอาเป็นสัก10บรรทัดก็ได้ครับ จากนั้นก็ กดเครื่องหมายถูก เลื่อนมาครับเลื่อนมาแล้วก็มาตรงนี้ สร้างกรอบพื้นที่ครับ กดตรงนี้มาแล้วเราก็มาลากเลยครับในส่วนไหนบ้างที่เราต้องการจะแปลง อ่านค่าเนี่ยนะครับให้มันเป็นข้อความซึ่ง ตรงนี้ผมจะเอาส่วนนี้ก็จะเป็นกรอบสีเหลืองนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถแก้ไขได้ ยืดออกยืดเข้าได้นะครับเมื่อได้กรอบแบบนี้แล้วให้เรามากดตรงนี้ครับ ตรงรูปหัวคนนี้นะครับเป็น ประมวลผลเอกสารนะครับกดแล้วก็รอโปรแกรมประมวลผลสักพักหนึ่งนะครับ ซึ่งความเร็วก็ขึ้นอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของแต่ละเครื่องนะครับ ในส่วนนี้ เราก็จะเห็นได้ว่า โปรแกรมก็จะ อ่านออกมาเป็นข้อความให้เราแล้วเราก็สามารถ Ctrl A แล้วก็ Copy ออกมา วางใส่ เป็น Word ก็ได้ครับ อาจจะเป็นวางใส่ Notepad ก็ได้ครับนี่เห็นไหมล่ะครับง่ายนิดเดียววิธีการ อ่านแปลงไฟล์ภาพให้เป็นข้อความนะครับหรือเราจะเอาไปวางใน Word ในการแก้ไขอะไรซึ่งส่วนใหญ่ก็จะแปลงออกมาเป็นข้อความถูกต้องนะครับ จะมีข้อผิดพลาดไหมเราก็มา แก้ไขเอานะครับ ครับเมื่อ เราเสร็จภาพนี้แล้วเราอยากจะทำภาพต่อไปก็คือเนื้อหาหน้าต่อไปแล้วก็กดออกตรงนี้นะครับ กดออกไปแล้วเมื่อเราทำครั้งต่อไปเราก็สามารถ ตรงนี้นะครับนำไฟล์เข้ามาหรือจะออกมาหน้าเดิมก็ได้ก็คือหน้าเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้จะสะดวกกว่าก็คือนำไฟล์ครับ เราก็เอาไฟล์เข้ามา เหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ไฟล์แบบนี้ก็มากดประมวลผล และชนิดเอกสารตรงนี้ไม่ต้องสร้างใหม่นะครับ คือเราสร้างไว้แล้ว ซึ่งเราสร้างไว้แล้วก็คือนี่ครับ เราสร้างตัว i นี้ แล้วก็เอกสารตัวนี้เราก็สร้างไว้แล้วโปรไฟล์ก็คือโปรไฟล์ e แล้วก็กด yes ไปเลย แล้วก็มาโหมดแก้ไขดัชนี แล้วก็เพิ่มใหม่ตั้งชื่อมันใหม่ เป็นอะไรก็ได้จำนวนข้อมูลเท่าไหร่ ก็ว่าไปบรรทัดสัก10บรรทัดพอดีนะครับ ก็ กดบันทึก แล้วก็มาสร้างกรอบพื้นที่คลิกตรงนี้สร้างกรอบพื้นที่เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิม ในพื้นที่ตรงนี้ก็กดประมวลผลก็รอโปรแกรมประมวลผลออกมา เราก็จะได้ข้อความ ออกมาเป็นอย่างนี้ ครับ ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เป็นแบบนี้ นะครับ ซึ่งก็ขอจบ วิดีโอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ